คุณอาจมองว่า Samsung คือบริษัทเกาหลีที่เป็นเจ้าพ่อวงการมือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งไม่น้อยหน้าชาติตะวันตก แต่ถ้ามองลึกลงไปจะพบว่าอาณาจักร Samsung นั้นยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลมากกว่านั้นอีกเยอะ เรามาเจาะลึกเบื้องหลังอันน่าเหลือเชื่อของ Samsung ไปด้วยกันครับ Samsung ยิ่งใหญ่แค่ไหน Samsung เป็นบริษัทของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นประเทศติ่งเล็กๆ อยู่ทางทิศตะวันออกของจีน ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับไทยเราแล้ว เกาหลีมีพื้นที่ 100,000 ตารางกิโลเมตร ไทยมีพื้นที่ 500,000 ตารางกิโลเมตร เกาหลีมีพื้นที่เล็กกว่าไทยเราถึง 5 เท่า เกาหลีมีจำนวนคน 50 ล้านคน ไทยมีจำนวนคน 71 ล้านคน เกาหลีมีจำนวนคนน้อยกว่าไทยถึง 1 ใน 3 หรือ 30% เกาหลีมีรายได้ต่อคนเฉลี่ยปีละ 1,50,000 บาท ไทยเรามีรายได้ต่อคนเฉลี่ยปีละ 228,000 บาท เกาหลีเป็นประเทศที่เล็กกว่าไทยเรา 5 เท่า แต่สามารถทำรายได้ต่อคนมากกว่าไทยถึงเกือบ 5 เท่าเลยครับ เกาหลีใต้เป็นประเทศเล็กที่ร่ำรวย มีรายได้เป็นอันดับ 12 ของโลก ด้วยมูลค่าปีละ 54 ล้านล้านบาท โดย Samsung บริษัทเดียวก็มีรายได้สูงถึง 10 ล้านล้านบาท ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนรายได้สูงถึง 19% ของประเทศเกาหลีทั้งหมด ซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบกับบริษัทอื่นๆแล้ว เช่น Apple มีรายได้คิดเป็นสัดส่วน 1.6% ของอเมริกา Toyota มีรายได้คิดเป็นสัดส่วน 6% ของญี่ปุ่น ถ้ามองย้อนกลับมาที่ CP ไทยเรา มีรายได้คิดเป็นสัดส่วน 15% ของไทย ซึ่งจะเห็นได้ว่า Samsung กลายเป็นธุรกิจที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจเกาหลีและโลกอย่างมาก ซึ่งผมขอแอบกระซิบว่า CP ของไทยเราก็มีอิทธิพลคล้ายๆกันเลย แต่ขอยกยอดเอาไว้เมาส์กันวันหลังครับ Samsung ไม่ได้เป็นแค่ผู้นำเทคโนโลยีของโลกอย่างมือถือและเครื่องใช้ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ Samsung ยังเป็นผู้นำอีกหลายอุตสาหกรรม ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบ ซึ่งดูน่าทึ่งมากครับ กำเนิด Samsung บริษัทเทคโนโลยีส่วนใหญ่เกิดจากความสงบ เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์สร้าง Apple ขึ้นจากโรงรถ แต่ Samsung นั้นดูดุเดือดมาก เพราะเกิดขึ้นบนความขัดแย้งและสงคราม ปี 1938 ย้อนกลับไปเกือบ100 ปี ในช่วงที่เกาหลีใต้ยังอยู่ในความปกครองของญี่ปุ่น ลีบุงชุนได้เริ่มต้นก่อตั้ง Samsung ขึ้น เพื่อขายอาหารและสินค้าทางการเกษตร ที่เมืองแดกูทางตอนใต้ของเกาหลี และมีการส่งออกไปยังประเทศจีน ปี 1945 หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลก และเกาหลีได้รับเอกราช Samsung ก็ค่อยๆเติบโตขึ้น และย้ายไปอยู่ที่กรุงโซล แต่ก็ต้องมาสะดุดพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ เพราะเกิดสงครามเกาหลีเพื่อแบ่งแยกดินแดนระหว่างเหนือและใต้ขึ้น ในปี 1950 ถึงปี 1953 ซึ่งสร้างความเสียหายมากมาย ทำให้คนต้องการของกินและของใช้เพิ่มขึ้น พลิกกลับมาเป็นโอกาส ช่วยให้ Samsung สามารถกลับมาเติบโตได้อีกครั้ง แล้วยังเริ่มขยายธุรกิจเข้าสู่อุตสาหกรรมการผลิต เช่น โรงงานน้ำตาลเชอิลเจดัง และโรงงานทอผ้าเชอิลโมเอก กลายเป็น Samsung Group ซึ่งช่วยให้จากโรงงานน้ำตาลเชอิลเจดัง กลายเป็น CJ Group ที่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้นำด้าน K-Food ยา เทคโนโลยีชีวภาพ สื่อและความบันเทิง รวมถึงโฮมช้อปปิ้งและการขนส่ง และจากโรงงานทอผ้าเชอิลโมอิกกลายเป็นเชอิลอินดัสทรี ผู้นำด้านเสื้อผ้าและแฟชั่น การก้าวขึ้นสู่ผู้นำโลก Samsung ปี 1960 ประธานาธิบดีปาร์คชุงฮี มีนโยบายฟื้นฟูอุตสาหกรรมเกาหลี โดยให้ความสำคัญกับการส่งออกสินค้าเกาหลีสู่โลกกว้าง ด้วยการสนับสนุนสิทธิพิเศษให้กับบริษัทขนาดใหญ่ในเกาหลี ซึ่งเรียกว่าแชโบ หรือกลุ่มธุรกิจกงสีที่มีขนาดใหญ่อยู่แล้ว ให้ใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีก โดยมีการให้การสนับสนุนด้านเงินทุน การจัดหาวัตถุดิบ และสิทธิพิเศษทางภาษี กลายเป็นเหมือน springboard ช่วยให้ Samsung สามารถขยายธุรกิจเติบโตได้แบบก้าวกระโดด แล้วแตกลายแผ่อำนาจครอบคลุมอุตสาหกรรมสำคัญสำคัญอีกหลายด้าน เช่น ปี 1969 ได้ก่อตั้ง Samsung Electronics โดยเริ่มต้นด้วยการผลิตทีวีขาวดำ ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง 10 ปี สามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำทีวีขาวดำอันดับหนึ่งของโลก แล้วตามมาด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เช่น เตาไมโครเวฟ แอร์ คอมพิวเตอร์ และทีวีสี ปี 1974 เริ่มต้นธุรกิจผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ผลิตแผงวงจรและชิปขึ้นใช้เอง เพราะลีบุงชุนมีวิสัยทัศน์ที่ล้ำหน้าสุดๆ มองเห็นอนาคตตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า ชิปจะกลายเป็นชิ้นส่วนสำคัญในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของตัวเอง และสามารถส่งออกขายให้กับผู้ผลิตรายอื่นทั่วโลก ขนาด iPhone รุ่นแรกๆของ Apple ที่เปิดตัวในปี 2007 ยังต้องใช้ชิปของ Samsung เลยครับ ปี 1987 ลีบุงชุงผู้ก่อตั้ง Samsung ได้เสียชีวิตในขณะที่เขามีอายุ 77 ปี โดยมีลีคุนฮีซึ่งเป็นลูกชายขึ้นบริหารแทน ปี 1988 Samsung ได้ออกวางขายมือถือเป็นรุ่นแรก แต่ยังไม่เป็นที่นิยมในเกาหลี เพราะมีคุณภาพไม่ค่อยดี และยังตามหลังเจ้าตลาดอย่างโมโตโรล่าและโนเกียอยู่เยอะ ปี 1995 ในยุคที่ลูกค้าบ่นเรื่องคุณภาพของสินค้า Samsung มาก จนทำให้ลีคุนฮีถึงขั้นนำสินค้าที่ผลิตไม่ได้มาตรฐาน มากองรวมกันมากกว่า 150,000 ชิ้น แล้วเผาทำลายทิ้ง ต่อหน้าพนักงานมากกว่า 2,000 คน จนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก กลายเป็นการปฏิวัติ พา Samsung ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพมาเป็นอันดับแรก ปี 2013 เริ่มออกมือถือตระกูล Galaxy ซึ่งได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จจนขึ้นเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของโลก ที่คู่คี่สูสีกับ Apple มาจนถึงทุกวันนี้ นิตยสารชื่อดังอย่าง Fortune ได้จัดอันดับให้ Samsung Electronics เป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีที่มีรายได้เป็นอันดับ 2 ของโลก แซงหน้าทั้ง Microsoft Foxconn และ Google โดยที่ยังเป็นรองแค่เพียงบริษัทเดียว คือ Apple เท่านั้น แม้ Samsung Electronics จะสร้างชื่อเสียงและมีรายได้มหาศาล แต่นี่เป็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของ Samsung Group ซึ่งยังมีอะไรที่เจ๋งๆ กว่านี้อีกเยอะ การล่าอาณานิคมของ Samsung เมื่อ Samsung เติบโตมากขึ้นทำให้มีทั้งเงินทุนและเห็นโอกาสเพิ่มขึ้น Samsung เริ่มใช้กลยุทธ์เชิงรุกด้วยการแตกลายเพื่อเติบโตเพิ่มมากขึ้นอีก เช่น Samsung Heavy Industry เป็นหนึ่งในธุรกิจอู่ต่อเรือรายใหญ่ที่สุดในโลก ทั้งเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ เรือบรรทุกน้ำมัน เรือสำราญ และระบบเครนขนส่งขนาดใหญ่ Samsung C&T Corporation ทำด้านการก่อสร้าง ถนน อาคาร สะพาน รวมถึงการสร้างตึกระฟ้าชื่อดังทั่วโลก เช่น ตึกที่สูงสุดในโลกอย่างเบิร์จคาลิฟาที่ดูไบ ซึ่งใช้สุดยอดเทคโนโลยีการก่อสร้าง เพราะเป็นตึกสูงที่ต้องสร้างอยู่บนพื้นทราย หรือตึกแฝดที่สูงที่สุดในโลก อย่างปีโตนัสทาวเวอร์ที่อยู่มาเลเซีย Samsung Aerospace ผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เช่น รถถังหุ้มเกราะอย่าง K9 Thunder ซึ่งมีกำลังมากถึง 1,000 แรงม้า ผลิตเครื่องยนต์เจ็ตและเครื่องบินขับไล่อย่าง KF-16 ซึ่งได้รับ license มาจากบริษัทล็อกฮีดมาตินของอเมริกา Samsung Financial and Insurance ทำธุรกิจด้านการเงินและประกันภัย ซึ่งใหญ่ขนาดที่นิตยสาร Fortune 500 จัดอันดับให้เป็นหนึ่งในบริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก Harman เป็นผู้นำด้านเครื่องเสียงระดับ High-End และระบบความบันเทิงให้กับบริษัทรถยนต์ชั้นนำมากมาย ซึ่ง Samsung Take Over มาเพื่อเป็นทางด่วนก้าวเข้าสู่ระบบความบันเทิงของรถอนาคต และระบบ Internet of Things ที่ล้ำสมัย และยังมีโรงแรม โรงพยาบาล รวมถึงมหาลัยด้วย ซึ่งการขยายตัวด้วยการแตกลายของธุรกิจเหมือนการล่าอาณานิคมแบบนี้ ช่วยให้ Samsung Group สามารถเติบโตและพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าผู้คนจะมีความต้องการที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาก็ตาม ด้านมืดของ Samsung หากย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นในยุคสงครามเกาหลี ซึ่งทำให้เศรษฐกิจของประเทศเกาหลีตกต่ำอย่างมาก จนประธานาธิบดีต้องการฟื้นฟูประเทศ โดยออกนโยบายสนับสนุนให้ธุรกิจที่เติบโตอยู่แล้ว หรือแชโบ ซึ่งเป็นธุรกิจกงสีที่โตอยู่แล้ว ให้โตยิ่งขึ้น ด้วยการให้สิทธิพิเศษมากมาย ซึ่ง Samsung กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากรัฐบาล เช่น ในช่วงที่ Samsung เริ่มต้นธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ รัฐบาลก็ออกนโยบายกีดกันสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากต่างประเทศ เพื่อให้คนหันมาใช้สินค้าเกาหลี และยังมีการลดภาษีให้บริษัทที่ทำด้านอิเล็กทรอนิกส์ถึง 50%และเมื่ออเมริกามีการให้เงินทุนสนับสนุนเพื่อการฟื้นฟูประเทศเกาหลีหลังสงคราม รัฐบาลก็มอบให้ Samsung เป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้หลายคนมองว่าลีบุญชุนต้องมีความสัมพันธ์อันแนบแน่นกับรัฐบาลอย่างแน่นอน ถึงแม้การเลือกใช้วิธีช่วยธุรกิจกงสีให้โตเพิ่มขึ้น จะมีข้อดีคือสามารถช่วยให้เศรษฐกิจของเกาหลีเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียคือเป็นการฆ่าธุรกิจขนาดเล็กหรือ SME มากมายในทางอ้อม เพราะพวกเขาไม่สามารถเอาตัวรอดจากยักษ์ใหญ่ได้เลย Samsung มีสิทธิพิเศษจนคนเกาหลีส่วนหนึ่งเชื่อว่า ลีบุงชุนคือเจ้าพ่อของการคอร์รัปชันจนทำให้เศรษฐกิจของประเทศเกาหลีต้องพึ่งพิงกับ Samsung อยู่บริษัทเดียว ซึ่งมีสัดส่วนรายได้มากถึง 19% ทำให้ครอบครัวของผู้ก่อตั้ง Samsung ยิ่งร่ำรวยเพิ่มขึ้น และมีอำนาจเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล หลังจากรุ่นที่ 1อย่างลีบองชุนเสียชีวิตในปี 1987 แล้วรุ่นที่ 2 อย่างลีคุนฮีซึ่งเป็นลูกชายขึ้นบริหารแทน ยิ่งทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากขึ้นอีก ปี 1996 ลีคุนฮีถูกตั้งข้อหาว่าติดสินบนอดีตประธานาธิบดี แต่ก็หลุดคดีได้ ปี 2008 ลีคุนฮีมีคดีถูกตัดสินว่ามีความผิดเรื่องการเลี่ยงภาษีและยักยอกเงินทำให้เขาต้องออกมากล่าวขอโทษประชาชน และก้าวลงจากการบริหาร แต่ก็ไม่ต้องติดคุกและอีกเพียง 2 ปีถัดมา ลีคุนฮีก็สามารถกลับมาบริหาร Samsung ได้อีกครั้ง เหมือนไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น พอรุ่นที่ 2อย่างลีคุนฮีเสียชีวิต แล้วรุ่นที่ 3 อย่างลีแจยองซึ่งเป็นลูกชายขึ้นบริหารแทน ก็มีคดีถูกตัดสินว่ามีความผิดในเรื่องการยักยอกเงินและติดสินบนเหมือนรุ่นพ่อ จนต้องติดคุก แต่ไม่นานก็กลับมาบริหาร Samsung ได้เหมือนเดิม สะท้อนให้เห็นว่า Samsung มีอิทธิพลอย่างมากกับรัฐบาล สื่อ และประเทศเกาหลีแค่ไหน สรุปแล้ว Samsung เป็นบริษัทที่เก่งและล้ำหน้าสุดๆครับ แถมยังมีความสามารถที่หลากหลาย ซึ่งทำได้ดีตั้งแต่สากกะเบือเรือรบจริงๆ แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมเห็นว่าทุกอย่างเป็นเหมือนเหรียญสองด้าน เพราะประเทศที่มีธุรกิจแบบโตเดี่ยวเหมือนเกาหลี ที่มี Samsung ซึ่งเก่งอยู่แล้ว เมื่อได้รับสิทธิพิเศษ ก็เหมือนได้พลังวิเศษ มีด้านดีคือทำให้ธุรกิจและประเทศพุ่งขึ้นเป็นผู้นำของโลกได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มีด้านมืดอันน่ากลัว เรื่องอิทธิพลมหาศาลตามมาเช่นกันครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่จีนต้องจัดการกับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ อย่างอาลีบาบาของแจ็คหม่าเหมือนกันครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องความยิ่งใหญ่และอิทธิพลด้านมืดของ Samsung ในคลิปนี้คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนเพื่อพบกันใหม่ สวัสดีครับ